โอเคฮะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไลน์เรนเจอร์กันทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะครับ พบกับผมช่อง WUTDCX2 กันอีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าเวลโดล่านะครับผมนะครับไอตัวหัวสีเหลืองๆนี่นะครับ เรามาดูกันว่ามันน่าปั้นหรือเปล่านะครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็ไปอ่าน skill หรือทักษะคร่าวๆของมันเลยนะครับผม มาโอเคมานะครับผม ก็ Ranger ตัวนี้ก็เป็นสายว่องไวนะครับธาตุไม้นะครับ ชื่อเต็มมันก็คือมังกรวายุคลั่งเวลโดล่านะครับผม นะ ความเร็วการโจมตีก็ปกตินะครับ ก็ความเร็วการเคลื่อนที่ก็เร็วอยู่นะครับโอเค มาดู skill ที่ 1 ของมันเลยนะครับ skill ที่ 1 ก็สร้างความเสียหาย 2,800% นะครับของพลังโจมตีลงในพื้นที่ แล้วก็มีโจมตี ศัตรูกระเด็นถอยหลังด้วยนะครับ ลดพลังโจมตีของศัตรูนะครับ มาดู skill ที่ 2 นะครับ ก็มีเพิ่มอัตราการติด critical นะครับ 30% 10 วินาที เพิ่มค่าความเสียหาย critical 250% 10 วินาที เพิ่มอัตราความแม่นยำ 30% 10 วินาทีนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับ เอาไว้ตีบอทนะครับ หรือตี guild raid นะครับ โอเค มาดู skill ที่ 3 นะครับผม skill ที่ 3 ก็เหมือน skill ที่ 2 เลยนะครับ ก็เพิ่มมาเป็น แค่เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์อัตราการติด critical นะครับ 50% เนาะ แล้วก็ความเสียหายจาก 250 เป็น 300% นะครับ แล้วก็มีอัตราความแม่นยำนะครับ ตีทำให้ buff ทีมตีได้แม่นขึ้นนะครับผมนะ 40% เนาะ ความสามารถก็อันนี้ก็ติดตั้ง โคโลโบอย่างน้อย 2 ตัวขึ้นไปนะครับผม โคโลโบสลามนะครับ จะได้ผล buff พลังโจมตีนะครับ ถ้าใส่ไปตัวเดียว มันไม่แสดงผลนะครับ ความสามารถที่ 2 ก็จะเป็น Ranger ที่เข้าข่ายพ่ายแพ้นะครับ ก็จะแสดงทักษะที่มีอยู่ในตัวมันหนึ่งอย่างออกมานะครับ มันก็จะเป็นการสุ่มเนาะโอเค ประมาณนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบด่านหลักกันเลยนะครับผม ขอเป็นด่านที่ 396 แล้วกันเนาะ โอเค มันควรปั้นไหมผมก็ว่ามันแบบ ไม่ควรปั้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าไม่เอามาตีบอทนะครับ ยังไม่ควรปั้นเท่าไหร่เนาะ อันนี้เป็น skill damage นะครับ skill damage 2,800% เนาะแต่ไม่มีทะลุอมตะนะครับตัวนี้เนาะ เห็นไหม อันนี้เป็นการตีธรรมดานะครับ ติด critical นะครับ มันเพิ่มอัตราติดคริในตัวของมันเองเลยนะครับ เราไม่ต้องใส่ เกียร์อัตราติดคริมันก็ติดคริได้นะครับ เพิ่มความเสียหายได้นะครับ เอาไป buff ตัวกันบินน่าจะโอเคนะครับ มัน คล้ายๆมูลฮอกกี้อะครับ ประมาณนั้นเลยเนาะเอาไป buff แต่ความเร็วเคลื่อนที่เห็นไหมมันเคลื่อนที่ไวนะครับ แต่ถ้าใครต้องการปั้นให้มันแบบ เอาเท่นะผมว่ามันก็โอเคนะ ปั้นเอาเท่นะครับอ่ะดูอีกรอบนะครับผม แบบสะสมไว้นะครับ เปิดสมุด นะครับ เปิดสมุดสะสม Ranger เนาะ นะ มันไม่ใช่คู่เอกครับ ขนาดคู่เอกมันยังไม่เก่งเลยครับตอนนี้คู่เอกเนาะ ริมูรุก็ยังไม่เก่งเลย แย่เลยครับ collabo นี้เนาะ ทั้งตัวเอกตัวรองไม่เก่งสักตัวนะครับ combo เพิ่มแร่ก็ไม่เก่งนะ รอบนี้ก็ควรผ่านได้เลยครับ โอเคเห็นไหม ตีธรรมดานะครับ ติด critical เนาะ โอเค ผมว่ามัน buff ดีอยู่นะ buff skill ดีอะ ผมว่าเอาไว้ตี bot น่าจะโอเคนะ ก็มันเป็นสายว่องไวนะครับ เราก็ใช้กระดิ่งลดแร่แล้วก็ใช้รองเท้าลดแร่ผมว่ามันก็ ลดไปเยอะนะ มันลอยมาเลยมันไม่ได้เดินมานะเมื่อกี้มันลอยนะ จังหวะมันเคลื่อนที่ครับ ไม่เหมือนเลมนะเลมมันเดินนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าสำหรับใครต้องการปั้นก็สามารถปั้นสะสมได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ